สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องชาเขียวมะนาว channel อีกตามเคยนะคะ วันนี้วันที่วันอังคารที่ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะทุกคน วันอังคารที่ สิบเอ็ด นะคะทุกคน อาเปาก็ไม่มีอะไรมากก็จะมาถ่ายกิจวัตรประจำวันของอาเปาค่ะ ตอนนี้อาเปากำลังให้อาหารเด็กๆอยู่นะคะทุกคน ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้อันนี้อาเปาถ่ายช้าไปเขาอิ่มไปแล้วสามตัว เหลือแค่สองตัวเจ้าส้มกับเจ้าหมี อันนี้ ตื่นเช้ามาเขาเคยกินแต่เช้าใช่ไหมคะทุกคนก็ต้องขอเราขออยู่นั่นแหละ ทั้งที่เราก็ยังทำงานบ้านยังไม่เสร็จอะไรสักอย่างเนี้ย เขาก็จะขอเราอยู่นั่นแหละ เนี่ยเจ้าส้มเนี่ยเจ้าส้มเนี่ยโดนเอ็ดเมื่อเช้า ไปรังแกน้อง แล้วก็พาน้องเอาคาบจิ้งเหลนตัวเล็กๆน่ะไปกัดใต้เตียงนอนของคุณยาย <laughs> เราก็คือคุณยายนั่นเองนะคะทุกคนปลาทูปลาจะแกะเขานะคะทุกคนต้มแล้วก็แกะกว่าจะได้ทำเป็นอาหารของเขาแต่ละมื้อก็คือต้องต้มก่อน อ่า ต้มก่อนแล้วก็ค่อยมาแกะคลุกๆกับข้าวสวยที่เราหุงไว้น่ะ เชื่อไหมคะข้าวถังหนึ่งถังหนึ่งอ่ะ เราไม่ค่อยได้ทานกันนะมีแต่เอามาไว้ให้ลูกๆ แล้วเขาจะได้ กินอาหารเม็ดก็คือวันเสาร์กับอาทิตย์นะคะทุกคนเขาจะกินได้แค่วันเสาร์กับอาทิตย์นอกนั้นจันทร์ถึงศุกร์เราก็จะเอาข้าวคลุกปลาให้เขากิน เมื่อเช้าเขาอารมณ์ดียังไงไม่รู้กันน่ะฟ้าครึ้มไงเมื่อเช้าพากันเล่นอยู่บนบ้านน่ะโอ้ยตึงตังตึงตังตึงตังเลยทีเดียว <laughs> พากันเล่นอยู่ชั้นสองนะคะอยู่บนบ้านแบบโอ้โหสุดยอดของพวกเขาเลยอะ <laughs> วันนี้ปอจะต้องทับกล้วยแล้วนะเพราะว่าที่จริงต้องทับเมื่อวานแล้วแหละแต่ปอไม่ได้ทับ <laughs> มัวแต่ไปถ่ายคลิปที่หนองน้ำ กล้วยครบกำหนดทับแล้วทับเสร็จปุ๊บปอก็ต้องเอาเขาไปตากอีก เมื่อวานทำไอ้เนี่ยทำมันเทศเชื่อมโอ้ยอร่อยมากละมุน <laughs> ความอ้วนนี่แบบมาถึงเลย <laughs> ละมุนทันทีเลย <laughs> อืม ก็จะมีนั่นมีเสียงนั่นนู่นนี่นั่นเนาะเพราะว่าเขาไปทำงานกันเนาะเดี๋ยวนี้อาเปาก็ต้องอยู่คนเดียว ไม่ใช่คนเดียวหรอกกับลูกๆ <laughs> ตอนนี้ลูกๆอิ่มกันไปแล้วเหลือพี่หมีคนเดียว เหลือพี่หมีเหลือพี่หมีคนเดียว คนอื่นเขาอิ่มกันหมดแล้ว พี่หมีเขาจะกินจุมากๆเลยทุกคน เนี่ยเป็นปลาทูซื้อค้างเนี่ยแหละค่ะถ้าปลาทูค้างเขาจะเป็นแบบนี้ ถ้าปลาทูแบบว่าวันนี้ซื้อมาแล้วก็มาต้มให้เขากินปุ๊บเนี่ยเขาจะอร่อยอร่อยเขามากๆเลยกินจนเกลี้ยงถาดนะทุกคน ถ้าเป็นปลาทูค้างอ่ะเขาจะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกินกัน ปกติอะปกติถ้าเป็นปลาทูที่เอามาปุ๊บเนี่ยแล้วก็ทำให้เขาทานกินกันเลยเนี่ยเขาจะกินจนเกลี้ยงถาด แต่ถ้าเป็นปลาทูค้างเขาจะ เหมือนเขา สัมผัสกลิ่นนะเนาะทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน ก็วันนี้อ่า วันนี้ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงนะคะสิบสามนาฬิกาถึงสิบสี่นาฬิกานะคะ เอฟ ซี ท่านไหนที่อยู่ ใกล้ย่านศรีสะเกษหรือใกล้ย่านศาลเจ้าแม่ฮันนี่นะคะ ไปชมบอสโจหรือพ่อโจกับคุณน้องอุ๋งอิงได้เลยนะคะ ทุกคนจะร้องเล่นอยู่ตรงนั้นเลยหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะคะ ทุกคน คลิปนี้อาเปาขอฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ท่านไหนที่ยังไม่ กดติดตามรบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อาเปาทำในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน คลิปนี้อาเปาลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ